วันนี้ได้มาโค้ชกับพี่น้อยค่ะ เป็น private coach อะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของจิตใต้สำนึก จิตสำนึก ซึ่งที่ผ่านมาเราจะไม่ค่อย คือเราจะยึดติดกับอดีตที่เก่าๆที่ว่า เอ๊ะ สิ่งนี้มันเป็นไปไม่ได้ สิ่งนี้มันเป็นไปได้ แล้วเวลาที่เราคิดว่า เอ๊ะ สิ่งนี้มันเป็นไปได้นะ เวลาเราคิดว่า เฮ้ย เราจะทำอย่างนี้นะ เรามีเป้าหมายแบบนี้นะ เราฝันใหญ่อะแต่พอเราคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีเสียงเล็กๆในหัวพูดขึ้นมาว่า มันเป็นไปได้หรอ มันไม่คิดใหญ่เกินไปหรอ มันก็จะมีแบบนี้มาตลอดเวลา ซึ่งบางทีเราก็เหมือนกับว่าเรามีสองคนในร่างเดียวกันที่ต้องต่อสู้อยู่ตลอดเวลา เฮ้ย ได้สิ เฮ้ย มันไม่น่าจะได้นะ เราก็จะต่อสู้แบบเนี้ย ซึ่งมันใช้พลังงานเยอะมาก แล้วเราก็มีความรู้สึก เอ้ย มันเหนื่อยนะ แต่วันนี้มาฟังโค้ชน้อยเนี่ยเขามาโค้ชเรารู้เลยว่าโอเค เราต้องทำยังไงมี 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 3 part แล้วส่วนหนึ่งก็คือเราต้องนั่งสมาธิเพื่อฝึกจิตเราข้างในให้มันนิ่งเสถียร แล้วเราก็ต้องมี visualization ก็คือการจินตนาการ ก็คือถ้าเราจินตนาการในอนาคตว่าสิ่งที่เราฝันให้มันเห็น แล้วเราก็ให้มีรายละเอียดตั้งแต่ รูปเสียงกลิ่นรสให้มันครบ แล้วเราให้มันครบฝันอยู่ในหัวให้มันครบ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราสวมเข้าไปว่าเราได้สิ่งนั้นแล้วอะไรเงี้ย แล้วเวลาเรา feel ที่เราทำอย่างเงี้ย เรามีความรู้สึกใจมันแบบมันนิ่งมันสงบ แล้วเรามีความสุขมากกับสิ่งที่เรา จินตนาการเอาไว้อะไรเงี้ย พอเราคิดอย่างนี้ปุ๊บแล้วใจเราก็จะเหมือนเป็นหนึ่งเดียวเลย ซึ่งเราจะไม่มี part อดีตว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไหมมันอะไรไหมคือณเวลานั้นนะคือเรามีความรู้สึกว่า ไอ้มันได้เราได้ของมันแล้ว feel ของเรารู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายเราจะรู้สึก มันมีความสุขอะเราคือมีแต่ความสุข part เดียวเราที่ไม่มีว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่ามันไม่มีเสียงนั้นอีกต่อไปแล้ว เรามีความรู้สึกว่าพอพี่น้อยโค้ชเราเสร็จปุ๊บเรามีความรู้สึกเรามีความสุขอะแล้วเรา feel นั้นมันแบบมันเป็น feel ที่มีความสุขจริงๆนะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้อยมากที่มาโค้ชถึงบ้านเลยอ่ะเขามีความสุขเลย แล้วก็เป็นกันเองมากๆเลย ขอบคุณพี่น้อยค่ะ ขอบคุณมากๆ
ค่ะก็ก่อนที่จะมาเจอกับอาจารย์โค้ชน้อยของเรานะคะดำเนินชีวิตหรือว่าการทำงานนะคะเราก็ทำไปอะค่ะเราก็สู้ไปแต่ในความคิดหรือว่าขบวนการหรือ mindset นี่ค่ะเราไม่เคยรู้ตรงนี้นะคะไม่คิดอะไรที่ ที่ไปในทางลบมากกว่าที่เราจะคิดบวกนะคะ เมื่อเราเจออุปสรรคปัญหาเราก็จะบอกว่า เอ๊ะ อะไรทำไมเครียดเครียดอยู่ตลอดเวลา แต่หลังจากที่ได้มาคุยกับอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็จะมาโค้ชในเรื่องของ mindset ของเรานะคะ ซึ่งตัวนี้ ไม่เคยว่าจะได้รับสิ่งนี้แล้วไม่เคยจะเหมือนกับว่ามันได้ปลดปล่อยความคิดนะคะทำให้เรารู้สึกโล่ง แล้วก็ทำให้เรา รู้สึกว่ามีพลังในการที่จะดำเนินการกับชีวิตของเรา ซึ่งแล้วเราทำไปด้วยความ ใส่ใจมุ่งมั่นอดทน แต่เราจะไม่คิดตลอดเวลาว่าทำไมมันต้องเป็นฉันทำไมต้องเกิดอะไรขึ้นกับฉันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอโค้ชได้มาแนะนำวิธีการคิด หรือว่าเติมพลังให้เราเนี่ยค่ะเราก็จะมีความรู้สึกที่จะมีการคิดเป็นขบวนการจะเลือกได้ว่าเราจะคิดในตรงไหนอะค่ะคิดจะลบหรือว่าจะบวกได้อย่างเงี้ยค่ะก็คือทำให้เรารู้จักมีความคิดที่ดีขึ้น ตรงนี้นะคะสำคัญมากเลยค่ะ ถึงแม้ว่าใครจะทำละทุกคนทำด้วยความตั้งใจแต่ว่าเราคิดไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะอยู่ในวงเวียนตรงนั้น แต่ว่าพอเราได้มารู้จักขบวนการคิดการปรับว่าจะคิดลบหรือว่าคิดบวก เรามีสมาธิแล้วก็มีพลังในตัวเองนะคะ ที่จะดำเนินกับชีวิตนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นศาสตร์ที่สำคัญค่ะที่มันอยู่ใกล้ตัวเราเองเนี่ยแค่เราเปลี่ยนความคิดนะคะ ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนนะคะ ก็จะในดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ต้องขอบคุณอาจารย์โค้ชน้อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
มี <laughs> กำลังบอกว่า ทำ ในหัวกำลังคิดอยู่แบบโอ๊ยจะเริ่มอะไรก่อนดี
รู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกดีค่ะว่าแบบเหมือนกับว่าอย่างน้อยแบบ จากอะไรที่ห่อเหี่ยวมานานจะถึงว่าห่อเหี่ยวคือมันเหมือนอะไรมันจำเจอย่างเงี้ยค่ะแบบ คือเหมือนกับว่าอย่างน้อยก็ยัง แล้วก็เหมือนกับว่าน่าจะ มีความเป็นไปได้ที่จะเริ่มอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ดีมากค่ะ
น่าจะมั่นใจขึ้นที่จะเริ่มอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคดีมากค่ะ เพราะฉะนั้นให้เป้าหมายนำทางเรานะคะ
ค่ะ
อ่า
โอเค
ต
บันทึกเสียงได้เลยค่ะพี่น้อยจริงๆปูรู้สึกแบบปูได้หลายอย่างอะได้แบบครบองค์อะค่ะประมาณนี้ได้เอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันแน่นอนอะปูสัมผัสได้ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ คือเนี่ยตั้งแต่หมายถึงที่เราคุยกันประมาณ2 ชั่วโมงได้แล้วอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้ปูรู้สึกว่า เอ้ยองค์ความรู้ที่พี่น้อยส่งมาให้อ่ะค่ะปูสามารถเอาไปใช้งานได้ทันทีเลยไม่ว่าจะเป็นไอเนี่ยค่ะสมองสัตว์เลื้อยคลาน หรือว่าการเหมือนแบบว่า up scale อารมณ์อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะคือปูคิดว่าปูเอาไปใช้ในชีวิตได้เลยหรือแม้กระทั่งการที่พี่น้อยบอกว่า โอเคปูไปถึงขั้นที่แบบว่า ปูจะแก้ไขปัญหาเลยเออปูก็เข้าใจว่าอ๋ออันนี้อย่างนี้เขาเรียกการแก้ปัญหาเลยใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยโอเคปูจะได้จำมาว่าปูต้องทำแบบนี้นะเวลามันเกิดปัญหาขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ มันทำให้ปูแบบ เอาไปใช้ในชีวิตได้อะค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า